สวัสดีครับ วันนี้เรื่องเล่าไปเที่ยวไปกิน จะพาท่านมาชมพระราชวังฟองเตงโบในตอนที่สาม หลังจากที่ท่านได้ชมตอนที่หนึ่งที่สองไปแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมา พาท่านชมในพระราชวังต่อไปนะครับ พระราชวังนี้พระเจ้าฟองซัวที่หนึ่งของฝรั่งเศสโปรดปรานยิ่งนัก จึงได้มีการปรับปรุงห้องต่างๆอย่างวิจิตรงดงาม โดยการเสริม งานประติมากรรมปูนปั้นและงานไม้ อย่างงดงามแล้วก็สุดหรูอลังการ ท่านคงจำพระเจ้าฟองซัวที่หนึ่งได้นะครับ ที่มีพระสหายก็คือเลโอนาร์โด ดาวินชี ที่ให้มาประทับที่ชาโตที่วังอองบัว แล้วก็มีอุโมงค์ลับที่เดินไปหากันได้ ซึ่งเป็นพระสหายที่สนิทของพระเจ้าฟองซัวที่หนึ่ง คือฝรั่งเศสเนี่ยมีพระราชวังหลายพระราชวัง แต่ละพระราชวังงดงามตระการตายิ่งนัก นี่ก็เป็นพระราชวังอีกอันหนึ่งของฝรั่งเศสที่งดงาม ท่านก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ ภายในพระราชวังแห่งนี้ และที่นี่ พระเจ้านโปเลียนที่หนึ่งได้มา ประทับ อยู่ที่นี่เช่นกัน พระเจ้านโปเลียนเนี่ยเป็นผู้พิชิตยุโรปของฝรั่งเศส ทำให้ฝรั่งเศสขึ้นสู่ความเป็นมหาอำนาจ แต่ตอนหลังพระองค์ก็ พ่ายแพ้ต่อสงครามระหว่าง ฝรั่งเศสกับอังกฤษและถูกเนรเทศไปยังที่เกาะอัลบา ที่นี่มีความงดงาม ตระการตาอย่างยิ่งห้องต่างๆตกแต่งอย่างสวยงาม มีสองชั้นสองปีก มีห้องของราชินี เชื้อพระวงศ์ราชวงศ์มีท้องพระโรง แล้วก็ห้องของกษัตริย์ มีของมีค่ามากมายที่ตกแต่งอยู่ที่นี่ งดงามอย่างที่ไม่สามารถที่จะ เอ่ยคำใดๆมา สรรหาที่จะมาพูดได้ว่าพระราชวังนี้งดงามจริงๆ ไม่ยิ่งหย่อนไปกับพระราชวังแวร์ซายเลยทีเดียว ท่านเดินชม เกือบทั่ว ทุกอย่างในพระราชวังแห่งนี้แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้เป็นตอนที่สามแล้ว ก็เหลืออีกประมาณสองตอนก็คงจะจบลง สวยไหมครับ รูปภาพ รูปปั้น ประติมากรรมต่างๆ งดงามจริงๆ ความโอ่โถง อลังการ หรูหรา งดงามอย่างมากมาย อันนี้สร้างในรูปแบบของเรเนซองส์ของฝรั่งเศส รูปนี้โอ้โหเป็นสีทองอลามนะครับ สวยมาก ฝ้าเพดานนี่โอ้โหอลังอลังมากๆ ท่านมาเดินชมแล้วจะเพลินไปกับความงามจริงๆ จนลืมเวลาไปเลย เดินไปเรื่อยๆก็จะมีความสุขกับความงดงามของรูปต่างๆ ที่เอามาติดผนังและรูปปั้นเป็นไงครับ งดงามสมที่คำล่ำลือว่าพระราชวังของฝรั่งเศสแต่ละพระราชวังสวยสวยจริงๆ ที่อื่นนี่จะเทียบไม่ได้เลย เท่าที่เคยไปดูมานะครับ ชอบไหมครับ หากชอบนะครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คงจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ